จากหน้าไพ่ที่ได้นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะแล้วก็ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี้ครบ12ราศีนะคะเด่นๆมี High Priestess วันจันทร์นะ Tower วันอังคาร The Star ราศีกุมนะแล้วก็ The Lover เป็นเมถุนคนคู่นะจาก หน้าไพ่นะนี้เรียกว่าเป็น รักทางเลือกนะเป็นรักเรา2-3คนนะถ้าเป็น The Lover เนี่ยยังไม่ใช่คู่รักหรือแฟนนะเป็น ลักษณะของรักทางเลือกตัวเลือกนะแสดงว่าไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ ก็ยังรู้สึกรักชอบอยู่นะแต่ว่ามันมาขยายด้วย10ดาบกับ King of Swords เลยนะคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายนะหรือไม่ก็ เรียกว่ามีความหึงอยู่นะถ้าเป็น King of Swords เป็นไพ่คนที่หึงนะมีปากเสียงใจร้อนมุทะลุนะก็10ดาบเลยนะแทงคุณไปเลยนะก็เรียกว่ามีปัญหาโคม่าหนักเลยนะเพราะไอ้เรื่องของ รักทางเลือกนะก็มีความหึงหวงกันนะก็ โคม่าไปเลยนะคะ10ดาบน่าจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงเลยนะอันนี้คือระดับ ICU นะถ้า10ดาบนะ9ดาบนะก็คือเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะเขากังวลมากเลยนะเขาหรือคุณก็ได้นะก็ทำให้ Tower ไปเลยนะพังจบกันกระทันหันไปเลยนะก็ มาขยายด้วย5ถ้วยด้วยนะก็คือล้มลงเป็น3ถ้วยนะแต่ยังเหลือ2ถ้วยยังรักอยู่นะก็มีเกณฑ์ที่จะ อนาคตสามารถกลับมาได้นะ5ถ้วยคือเสียดายเสียใจเศร้าอยู่นะแล้วก็คิดถึงนะแต่ว่าตัวเองดันไม่มีคนเดียวนะมันก็เลย เป็นอย่างนี้นะส่วน The Star นะเขายังมีความหวังอยู่นะไม่รู้ว่าหวังกับใครนะทีนี้ดันมามี High Priestess อีกนะ กับ1ไม้นะ1ไม้ก็คือยังหวังที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะแต่ว่า High Priestess นี่คือถ้าไม่ใช่หมายถึง คิดถึงหรือว่าหลงไหลนะนี่จะหมายถึงคนในความลับนะเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าถ้า The Lover มันเป็นรักทางเลือกแล้วเรา2-3คนก็คือเป็นทางเลือกอะค่ะทางเลือกก็ยังไม่ใช่ตัวจริงนะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น High Priestess นะอะไรที่แอบซ่อนหรืออยู่ในความลับนะคะก็ยังหวังที่จะได้ เริ่มใหม่กับคุณนะแต่เป็นแบบลับๆปกปิดไม่ได้เปิดเผยนะถ้าเป็น High Priestess นะคะก็ยังหลงเสน่ห์อยู่นะ King of Wands นะก็ยัง เป็นแนวเจ้าชู้หวานอยู่นะแล้วก็เจ้าเล่ห์นะก็เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ6เหรียญนะจะเห็นว่าให้เท่ากันนะสำหรับนี้3เหรียญเท่ากันเลยนะคะแต่ว่า4ถ้วยค่ะน่าจะเป็นตัวคุณคุณแบบเบื่อเซ็งนะเพราะว่าก็ไม่อยากจะอยู่ในที่ลับนะอยากอยู่ในที่แจ้งนะคะเพราะว่าไม่ได้มีสถานะนะถ้าเป็น High Priestess นะคือ กลับมาขอให้ได้เริ่มกันใหม่นะคะแต่ว่าอยู่ที่คุณนะคุณก็จะ เบื่อเซ็งเลยนะคะดูจาก4ถ้วยก็คือไม่ค่อย happy ไม่ค่อยพอใจแล้วนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะ โคม่านะแล้วก็เคยเลิกลาจบกันไปกระทันหันนะเขาเสียใจก็เลยมาขอโอกาสเริ่มใหม่นะแต่ว่า คุณจะยังต้องอยู่ในสถานะคนในความลับลับๆต่อไปนะ ก็ไม่ได้เปิดเผยนะเพราะว่าเป็นรักทางเลือกนะ คือเขายังไม่เลือกนะ ก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะมีตัวเลือกหลายคนก็เลยไม่ได้เปิดสักคนนะ ทุกคนต้องซ่อนกันหมดอยู่ในนั้นหมด เพราะว่าตัวจริงยังไม่ ได้เลือกนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ